สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของชาวลัคนามิถุนราศีมิถุนเนาะให้ผลในช่วงของ เดือนมิถุนายนนะครับในเรื่องของความรักนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะขอให้เอาไปเป็นกำลังใจในเรื่องของความรักนะครับขอสำหรับคนโสดก็ขอให้เจอเรื่องราวในเรื่องของความรักที่ดีนะครับหลังจากที่ดูคลิปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity นะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆเนาะที่โดจะทยอยเสิร์ฟลงช่อง ช่วงนี้โดค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกันนะครับในเรื่องของงานเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอกับทุกท่านน้อยหน่อย ซึ่งอาจจะเจอช่วงเย็นๆดึกๆแบบนี้แหละครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้ทิ้งช่องไปไหนนะครับโดก็ทยอยอัพให้นะครับซึ่งในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะปล่อย ทยอยปล่อยคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเรากันในช่วงที่เราก็ไม่ได้พักผ่อนเนาะ คือเสาร์อาทิตย์เหมือนจะได้หยุดแต่ก็ไม่ได้หยุดซะทีเดียวนะครับเราก็มีหลายๆอย่างที่ต้องทำที่ต้องสะสางนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเจอทุกท่านน้อยหน่อยก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับว่าไม่มีคลิปของฉันเลยวันเกิดของฉัน ราศีของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆกับโดหน่อยนะกันเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับก็ฝากติดตามโดด้วยนะครับทุกคอนเทนต์ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น vlog นะครับหรือ จะเป็น pick a card เนาะสำหรับทาง YouTube แล้วก็เป็นนิยายนะครับที่โดเอาไปแขวนไว้ที่ community กับทาง Facebook Page นะครับก็ฝากติดตามโดด้วยให้กำลังใจโดด้วยทั้ง2ช่องทางนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวมิถุนนะครับ คนที่มีคู่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆขอให้ดูครึ่งแรก ครึ่งหลังโดยจะทำสแตมป์ไว้ให้นะครับ ชาวมิถุนต้องบอกก่อนว่าภาพรวมก่อนนะ รอยต่อเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่บางที มันมีความรู้สึกว่า มีสองไม้เท้าขึ้นมาโดมมีความรู้สึกว่ามันเป็นการที่ ทุ่มเทนะ ทุ่มเท ยังคอยส่องอยู่ตรงเนี้ย ไม่ห่าง นะครับ และมันเป็นในเรื่องของบางทีการให้เวลากัน อาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง แต่ถามว่าการที่เราไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการทำงานทั้งนั้นเลยนะ การที่เราไม่ได้อยู่กับแฟนการที่เราไม่ได้เทคแคร์ดูแลแฟนเนี่ยมันเป็นในเรื่องของงานนะ ซึ่งในมุมของแฟนเนาะ หรือภาพรวมเนาะโดยมีความรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันน้อยมาก แม้ว่าจะไม่ว่าจะเป็น เรื่องการมาดูแลเอาอกเอาใจความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามการดูแลกันน้อยมากเลย ก่อนหน้านี้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นคู่ที่ไม่ปกติเลยก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณพูดตรงๆถ้าคุณ ไม่ใช่ตัวจริงอ่ะ หรือเป็นคนที่ความสัมพันธ์เปราะบางอยู่แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นความหนักหน่วงนะครับ แม้ว่าบางทีเราจะถอนตัวถอนใจหรืออะไรก็ตามออกไปไม่ได้ หนักนะหนักจริงๆมันหนักทางคุณคุณนะอยากไปแล้วแต่ด้วยความที่เราไปเราก็ไปไม่สุด กลับไม่ได้ไปไม่ถึง แต่ในคู่ที่ปกติเลยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการรอคอยแม้ว่าบางที บางครั้งเราก็แอบหมดใจนะ ไม่รู้ทำไม ดูอ่านได้แต่แบบนี้เลยมันเหมือนกับความหมดใจมันเหมือนกับความที่บางที รอคอยว่าเมื่อไหร่มันไปได้สองกรณีนะรอคอยว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาเคลียร์ เพื่อทำให้มันดีขึ้นหรือรอคอยเพื่อที่จะ ไม่ไปต่อกันในความสัมพันธ์เพียงแต่ว่าขอให้มาบอกกันหน่อย ประมาณนั้นเลย ช่วงรอยต่อ ซึ่งโดก็เห็นแหละ ว่า ในช่วง ต้นเดือนเนาะ มันมีการพูดคุยกันจริงๆในบางคู่เนาะมันมีในเรื่องของการเงินด้วยมีในเรื่องของปากเสียงบางคนบางคู่เนาะมันเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของการเงินการมาก็จริงหรือการอยู่ด้วยกันอะไรก็ตามเนาะหรือการให้เวลากันอ่ะมันมีในเรื่องของปากเสียง แต่ในคู่ที่เป็นไม่มีปัญหาในเรื่องของปากเสียงมันจะเป็นลักษณะของการที่บางที control กันในเรื่องของการใช้ตังค์ด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อน มันเป็นลักษณะของการที่บางที โอ้มีโชคกันอะไรในหลายๆด้านเนาะส่งเสริมกันในหลายๆด้าน เหมือนดีเบตกันอะ ดีเบตกันเพื่อให้ความรักมันไปได้ ประมาณนั้นเลยดีเบตกันเพื่อให้ความรักมันยังคงอยู่ แม้ว่าบางทีจะรู้สึกว่า เรา ไม่ไหวนะ ถ้าต้องมานั่งทะเลาะกันในเรื่องที่ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ควรเอามาเป็นประเด็นประมาณนั้นเลย เพราะใบต่อมาคืออะไร การใช้เงินส่วนใหญ่ในบางคู่มันเป็นในเรื่องของปัญหาเรื่องการเงินนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อน ปัญหาในเรื่องของการเงินการทำงานหนักการที่บางที support กันได้ไม่ทั่วถึงหรือบางทีการให้เวลากันมันน้อยความอยู่ด้วยกันการอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าคนที่เป็นเสาหลักของ คนมีคู่ของชาวมิถุนน่ะหนักหน่วงมากๆหนักหน่วงในเรื่องของการดูแล take care เนาะหนักหน่วงในเรื่องของการที่ บางทีต้องเอาเงินมาเปย์ การก่อร่างสร้างตัวหรืออะไรก็ตามมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาหนัก เข้าใจเขาหน่อย ได้แต่บอกเลยว่าเข้าใจเขาหน่อย เพราะถ้าไม่เข้าใจเขามีปากเสียงกันได้นะครับต้องบอกก่อนเลยในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่า โอ้ยโดมีความรู้สึกว่า <laughs> ในหลายๆคู่มันเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้าง มีแกปมีประเด็นเยอะเหมือนกันนะ แปลกเหมือนกันไม่รู้ทำไมเพราะว่าขึ้นแต่ไพ่เซตใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดาบก็มา ภาพรวมของทั้งเดือนควีนดาบก็มา ควีนไม้เท้าอีก ในบางคู่มันเป็นในเรื่องของเสน่ห์ที่บางที แรงเกิน และอีโก้ใส่กันด้วย มันถึงได้รอ ก็เลยเป็นคำตอบของการรอคอยว่า ปัญหาเหล่านี้มันจะจบลงเมื่อไหร่ แต่การจบลงในที่นี้หมายถึงว่าจบลงเพื่อมารักกันนะ ไม่ใช่จบลงเพื่อจะ คนละทาง จบลงเพื่อที่จะมารักกันนะ เพราะอะไร มาด้วยกัน โดไม่จัดนะครับว่าเป็นอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้เนาะ อย่างที่บอกว่า เหมือนช่วงปลายเดือนอะโดมีความรู้สึกว่าอาจจะมีการ ขยับขยายทำอะไรร่วมกัน แต่ในบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่ ต่างมอบความสดใสให้กันและกัน แต่ ไม่หยุดเลยในเรื่องของการที่จะ มีเสน่ห์ให้กันทุ่มเทในเรื่องของการทำงานและการสร้างตัว มันเหมือนเห็นอีกฝั่งหนึ่งทุ่มเราก็ต้องทุ่มบ้างประมาณนั้นเลยเห็นอีกฝั่งหนึ่งทุ่มแล้วเราต้องทุ่มเทบ้าง ประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะ มาดู ภาพรวมเนาะภาพรวมในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกเนาะในหลายๆคู่มันเป็นในเรื่องของอีโก้ นะครับซึ่งถามว่าทำไมเราต้องอ่านแบบนี้ต้องบอกก่อนว่า เรามีความรู้สึกว่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่เหมือนกันนะในบางคู่เลยในคู่ที่ไม่ปกติเลยเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการอีโก้กันล้วนๆเลย ไม่ยอมกันเลยนะครับ รักกันแหละรักกันแบบ ไอ้กาสลองซองปี๊บ <laughs> ประมาณนั้นเลย อีกคนเริ่มปากแจ๋วอะ อีกคนเริ่มปากแจ๋วอีกคนนึงก็ ได้นะ <laughs> ได้นะ แล้วบางคู่ที่ไม่ปกติเอามากๆคือทำตามใจถึงขนาดว่ายอมผิดศีลธรรมได้เลยนะ ต้องบอกก่อนนะอันนี้อยากให้ระวัง มีชาวพฤษภ ชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเป็นลักษณะของการที่บางทีผิดศีลธรรมในเรื่องของความรักได้เลยนะครับ เพราะการไม่ยอมกัน นำความสัมพันธ์แทรกเอ่ย บางทีก็ อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่บางคู่เนี่ย ในคู่ที่เบาๆเนี่ย มันเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาเป็นประเด็นว่า ไม่เห็นด้วยกับการให้คบกันอันนี้ก็น่าเห็นใจนะ คบกันมาอย่างดีเลย พยายามพิสูจน์ด้วย ใช้เวลานานมากเลยแต่มันเหมือนติดตรงที่ผู้ใหญ่เพราะว่าไพ่เซตผู้ใหญ่อะขึ้นมาเยอะมากๆฝั่งพ่อก็มี ฝั่งแม่ของแม่ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็มี ความถูกต้องทาง เรียกว่าไงอะ บางคนเนาะอาจจะเจอ บางบ้านที่ผู้ใหญ่ที่แบบหัวโบราณอะ ก็มี แต่บางคนก็ดื้อแพร่ง ทู่ซีไปด้วยกัน แม้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่เห็นด้วย ก็ ลำบากใจเนาะ แต่ถามว่าที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ย การเงินอยู่ดี หนึ่งการเงินอยู่ดีแม้ว่าบางทีจะเหนื่อยหนักแต่ก็จะสู้เพื่อความรักนี้ การเงินอยู่ดี การ support กันและกันดี คนที่เป็นเสาหลักของบ้านยังดูแล take care ดีควบคุมได้ดีนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ประมาณนั้นเลยอ่ะมาดูฝั่งแฟนบ้างเนาะ เป็นยังไงบ้างนะครับ9เหรียญ ในช่วงต้นเดือนโดมีความรู้สึกว่า มีการดูแลกันแหละบางทีมีการเปย์ของเขาด้วยเปย์เป็นเงินเลย หรือบางทีมันเป็นในเรื่องของการที่ เสน่ห์ค่อนข้างแรงนิดนึงสำหรับแฟนนะครับ บางคนนะมันเป็นในเรื่องของการที่ เรามีความรู้สึกว่า ทุ่มเทให้กับคนรักอ่ะ หมายถึงว่าเสน่ห์ที่เนี้ย คือรู้ว่าเป็นคนเสน่ห์แรงนะแต่ก็จะทุ่มเทให้กับคนรักเอามากๆมันก็เลยมีการดีเบตกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยไง ว่าแบบเฮ้ยบางเรื่องอ่ะปรับให้เราหน่อยได้ไหมหรือบางเรื่องมันในการใช้ตังค์หรืออะไรก็ตามอ่ะลดให้เราหน่อยได้ไหม ทำไมใช้ตังค์เยอะจังเลย หรือในกรณีหนึ่งโดยมีความรู้สึกว่า คู่พารวย <laughs> พารวยแบบ นำโชคมาให้ นำโชคลาภมาให้ ซึ่ง มันก็เป็นการที่บางทีลึกๆก็มีความบางอย่างอะไรที่ไม่ค่อยถูกกันแหละแต่อย่างที่บอกว่าส่งเสริมในเรื่องของการเงินการดูแลอะไรกันเนี่ยดี เพียงแต่ว่าทาง ทัศนคติหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยตรงกัน ประมาณนั้นเลย3ไม้เท้า ช่วงกลางเดือนเนาะมันเป็นลักษณะของการที่แฟนอาจจะ เหม่อ ไม่รู้ทำไม เหมือนมองอนาคตเหม่อเพื่อมองอนาคตมันก็ดีไปครับแต่ ในคู่ที่ไม่ปกติเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เหม่อหาใครอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แม้ว่าจะมีการปักหลักปักธง ต้องบอกก่อนว่า เมื่อกี้มันตีขึ้นมาเนาะ มันเหมือนกับว่าบางคนน่ะยังรักเผื่อเลือกอยู่เลย ในคู่ที่มีปัญหาหนักๆ แล้วโดมมีความรู้สึกว่า ด้วยความที่เสน่ห์เขาแรงมาก แต่มันก็ทัดทาน ทำให้ชาวมิถุนเนาะทัดทานแฟนตัวเองก็ไม่ไหว คนที่เข้ามาเห็นก็ทัดทานแฟนชาวมิถุนไม่ไหว โอ้มีปัญหาแบบก็เยอะเหมือนกันนะเพียงเพราะ เสน่ห์เป็นพิษ แต่ถ้าเจอสองเด้งนี่ก็ไม่ไหวนะครับ เด้งฝั่งผู้ใหญ่ก็ว่าหนักแล้ว งานเงินก็ว่าหนักอีกแล้ว แล้วนี่ยังจะมาเจอ อีก เอาเข้าไป แต่ถามว่าความสัมพันธ์นั้นนะเขาปล่อยเบอร์ได้เลยนะ แล้วเขาจะอยู่กับตัวจริงแค่นั้นเลยถ้าคุณเป็นตัวจริงของเขาขอให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเขาจะอยู่กับคุณ เพราะใบต่อมาคืออะไรปะ7ถ้วยมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะเขาดูแลดีนะ เขายังอยู่ตรงเนี้ยแม้ว่าจะมีคนที่ทำให้เขาต้องโฟกัสหรืออะไรหลายๆอย่างภาระอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะบางคนมันอาจจะเป็นในเรื่องของแกลบในเรื่องครอบครัวเนาะ บางคนมันเป็นในเรื่องของแกลบในเรื่องของ การที่บางที คาดหวังหรือทำอะไรให้เยอะๆแต่สุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่อย่างเดียวหรือเป็นการตบปากรับคำแล้วเขาทำได้แค่อย่างเดียวอะประมาณนั้นเลย มาดูรวมกันนะ3ใบในช่วงเดือนนี้แฟนเป็นยังไงบ้างอย่างที่บอกเนาะเสน่ห์แรงมากมาก เสน่ห์แรงมากมาก ในคู่ที่ปกติก่อน เขาก็มีการดูแลทุ่มเทนะ เสน่ห์ก็ส่วนเสน่ห์ไป แต่ในเรื่องของการทุ่มเทเขาจะทุ่มเทดูแลอย่างดีไม่ขาดถ้าคุณเป็นตัวจริง แล้วมันเหมือนกับเขาก็พยายามวางแผนในการทำอะไรร่วมกันแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเหมือนกับว่าเขาไปได้ไม่สุด แล้วเขาตบปากรับคำอะไรบางอย่างแล้วเขาทำไม่ค่อยได้ด้วย อันนี้ก็น่าก็ปวดหัวในระดับหนึ่งนะในคู่ที่เบาๆอ่ะ แต่การดูแลอะไรแล้วแต่เขายังดูแลดี support ดีนะครับ ช้าหน่อยแต่เขาก็ทำให้นะ เพราะเขามีเรื่องที่เขาต้องสะสางหรือต้องทำ บางทีมันเป็นลักษณะของการที่ในกรณีระดับอีกกรณีหนึ่งนะ มันเป็นในเรื่องของการที่บางทีอย่างที่บอกเลยว่าเขาก็ต้องกลับไปดูแลครอบครัวเขาอะ กลับไปดูแลครอบครัวอยู่ในฝั่งครอบครัวของเขา ครอบครัวในที่นี้เป็นไปได้หลายแบบเนาะ แบบที่ว่า พ่อแม่ฝั่งเขาอ่ะเขาก็ต้องไปดูแล หรือในแบบที่ถ้าคุณไม่ใช่ตัวจริงของเขานะ เขาจะต้องไปดูแลตัวจริงของเขา ครอบครัวที่เป็นตัวจริงของเขาประมาณนั้นเลย แล้วบอกเลยว่าฝั่งนู้นนะแทบจะไม่อยากให้มายุ่งกับคุณเลยนะครับ แม้ว่าบางทีเขาอยากจะ มีการ take action กับคุณก็ตาม ประมาณนั้น คนโสดนะ คนโสดเนี่ยโดยมีความรู้สึกว่า ช่วงนี้การงานการเงินคุณดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มาทำให้คุณ พยายามมาทำตัวเป็นเจ้าของอ่ะ เหมือนมีคนพยายามมาทำตัวเป็นเจ้าของไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะชาวเมถุนเองอาจจะพยายามไปทำตัวเป็นเจ้าของของเขา แค่แรกเริ่มนะ นี่แค่เริ่มนะ เหมือน เพราะแพ้เสน่ห์เขาอะ หรือคุณอาจจะไปเจอคนที่มีวุฒิภาวะอย่างหนัก หน่วงมากๆแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ดีจังเลย คุณเลยมีความรู้สึกว่าคุณต้องพยายาม พยายามให้ มากขึ้นนะครับ ในการชนะใจเขาในการที่ต้องดูแลเขาหรือแม้กระทั่ง ในการทำให้ตัวเองให้ดีให้คู่ควรกับเขา ซึ่งถามว่าอันนี้ดีไหมก็ดีครับค่อนข้างดีนะครับ เพียงแต่ว่าบางทีอะ โดยมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเลือกคุณก็เยอะเหมือนกัน มันเป็นลักษณะของการที่บางทีแอบชอบในมุมของตัวเองอะแต่เราก็จะทุ่มเทให้คุณแบบเงียบๆประมาณนั้นเลย โสดที่ เพิ่งคุยไม่นานโดยมีความรู้สึกว่า เพิ่งคุยไม่นานเนี้ยก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของครอบครัวเข้ามามีส่วนแล้วครับ เพิ่งคุยไม่นานอาจจะมีครอบครัวฝั่งใดฝั่งหนึ่งมามีส่วนในการที่ ไม่เห็นด้วยในการคบกัน ในการพูดคุยกันในระยะแรกๆหรือคนที่คุณเข้าไปดีลอยู่ แบบแค่เริ่มปั๊บก็รู้สึกว่ามีความทะแม่งทะแม่งในเรื่องของการที่บางทีเขาน่าจะมีฝั่งใดฝั่งเขาอะน่าจะมีแบบ อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ที่บางทีเขาก็ไม่ได้บอกเราแล้วมันเหมือนกับว่าเขาไปทุ่มเทให้ทางนู้นมากกว่า ก็ดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนถ้าเขาไปทุ่มเทในเรื่องงานเรื่องครอบครัวเขาเราก็ต้องเข้าใจเขานะแต่ถ้าเป็นทุ่มเทอีกคนนึงก็ไฟได้นะ ไฟได้เท่าที่ไหวนะครับ มันไม่ใช่การ ไปแย่งคนมีเจ้าของไงเพราะว่าต่างคนต่างโสดแต่ถ้าเกิดว่าไป กับคนมีเจ้าของแล้วไม่ต้องเข้าไปนะครับ เพราะยังไงเขาก็เลือกตัวจริงเนาะ โสดมีคนเก่านะโสดมีคนเก่าเรามีความรู้สึกว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งหนึ่งที่ ไม่แนะนำให้เข้าไปอาจจะแบบผู้ใหญ่อาจจะบังคับให้ตัดจบเลย เพียงเพราะ อาจจะเป็นการผลประโยชน์อะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าโดนสั่งให้ตัดจบเลยได้เลยประมาณนั้นเลยนะครับ แม้ว่าจะรอคอยการมาเคลียร์กันหรืออะไรตกลงปรงใจอะไรกันก็ตามนะครับอ่ะ มาดูเนาะ สำหรับคนโสดนะ ไพ่ Oracle นะครับ Be your best self always นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นะครับ สำหรับคนโสดนะ จะไปต่อกับใครจะมีใครเข้ามาจีบคุณหรือบางทีจะมีคนเก่ามาอ้อล้ออ้อชนหรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเป็นประเด็นกับคุณก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่า คุณเป็นในตัวคุณเองในแบบที่คุณต้องการนะครับดีที่สุดแล้ว และมันมีผลต่อความสัมพันธ์ คุณมีคุณค่าครับ อย่าให้ใครมาลดคุณค่าคุณเพียงเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งเขามีตัวเลือกอยู่แล้วแล้วคุณก็พยายามเข้าไปอยู่ในตัวเลือกนั้นนะไม่ต้องเลยครับไม่จำเป็น แต่ยิ่งถ้าฝั่งนู้นอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งหรือบุคคลอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ในเมื่อมันเป็นในเรื่องของผู้ใหญ่อะครับ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นในเรื่องของการพิสูจน์เนาะโดยเข้าใจแต่ว่า ในเมื่อพิสูจน์นะมาระดับหนึ่งแล้วแล้วผู้ใหญ่เขาไม่เห็นค่า ก็ต้องทบทวนกันแล้วไหมอะ เรารักกันนะแต่เราไปกันไม่ได้จริงๆเราก็ต้องให้คุณค่าในมุมของเราเหมือนกัน แต่เราก็ขัดผู้ใหญ่ไม่ได้ไงเรื่องของเรื่อง ในบางคู่นะ แม้ว่าจะใช้ความเป็นเหตุเป็นผลเพราะใบต่อมาคือ Celebrate Defense ครับมันเป็นลักษณะของการที่บางที เราอาจจะเจอ คนโสดเนาะมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราเจอคนที่มีความต่างกับเรา ในเรื่องของครอบครัวนั่งเยอะ แค่ผู้ใหญ่จะให้คบกับคนนี้อยากจะให้คุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นประเด็น ก็เป็นเรื่องแล้วอะ เขาไม่เห็นด้วยเขาไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุยกันได้ลงตัวเหมือนต่างฝ่ายต่างตกลงกันได้มันก็คือโอเคไงหรือมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่บางที มองในเชิงผลประโยชน์เลยหรือผลลัพธ์ในความสัมพันธ์ที่ต่างกันอ่ะ ยอมรับกันให้ได้ มันก็จะไปต่อกันได้ครับหรืออาจจะเป็นใน การคบหากันต่อเนาะ หรือการจะไปต่อกับเขาอะไรเงี้ย พัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับเขาเนี่ยมันก็อาจจะไปต่อกันได้ไงแต่ถ้าเกิดว่ายอมรับกันไม่ได้ก็บ๊ายบายเถอะครับ เพราะรู้สึกว่าแกปเยอะเหลือเกิน จะพยายามไม่ให้เกิน30นาทีนะแต่โดมีความรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเกิน 25-26 นาทีเลยด้วยซ้ำอันเนี้ย เนี่ย มันคือว่าบางอย่างก็ต้องรู้จักหยุดนะครับไม่ใช่สุดลิ่มทิ่มประตูอะไรคุณก็จะไปให้ได้นะครับยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วด้วย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีคุณรู้ว่าตัวคุณเองอะเอาตัวเองไปแทรก ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงไม่ว่าคุณจะเป็นตัวอะไร ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นไม่ว่าคุณอยากจะเป็นตัวจริงของเขาถ้าคุณอยากจะเป็นตัวจริงของเขาอันนี้ พอไฟได้หมายถึงว่า ถ้าเขาโสดนะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีคู่อยู่แล้วแล้วอยู่ๆคุณอยากจะไปนู่นนั่นนี่อะไรกับเขาเนี่ย หยุดเลยครับไพ่ขึ้นเลยครับว่าหยุด ไปต่อยังไงก็ไม่มีทางเขาก็เลือกตัวจริงของเขาอะครับ สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ทำเพื่อคนที่เรารักสักครั้งหนึ่ง ทำเพื่อคนที่เรารักสักครั้งหนึ่งโดยการที่บางที ไม่ต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้มันตึงมากก็ได้ การตกลงพูดคุยการหารือกันยิ่งถ้ามีแกปในเรื่องของครอบครัวหรือแม้กระทั่งว่าการอยู่ด้วยกันก่อร่างสร้างตัวด้วยกัน ทำในแบบที่ตัวเองทำแล้วถนัดที่สุดอะครับไม่ต้อง คาดหวังหรือกดดันตัวเองในความสัมพันธ์จนเกินไปอะครับมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าต้องแบกอะไรไว้โดยที่เราก็ไม่มั่นใจเลยว่าแฟน ยิ่งเห็นอะแฟนก็ยิ่งรักก็จริงแต่มันเหมือนกับว่าแฟนเขาก็ต้องมานั่งทุ่มเทก็ต้องมานั่งเหนื่อยกับคุณด้วย เรารักใครเราก็ไม่อยากให้เขาเหนื่อยหรือเปล่า หรือบางทีเขาว่าต้องมาเหนื่อยเพื่อเรานะ เพราะเราก็แบกหลายๆเรื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นเห็นคุณค่าของกันและกันโดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องหนัก ยิ่งรักกันยิ่งต้องทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันสบายที่สุดประมาณนั้นเลยครับสำหรับคนมีคู่นะ เพราะตัวคุณเองก็มีคุณค่าเขาเองก็มีคุณค่าครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับว่าพ่อแม่หรืออะไรก็ตามอ่ะเขาก็คงไม่อยากให้ลูกเขามานั่งลำบาก เพราะฉะนั้นแล้วการไปต่อหรือไม่ไปต่ออะไรกันก็ตามหรือมีแกปมีอะไรก็แล้วแต่อะไรก็ตามให้คุณค่ากับตัวเองก่อน เพื่อให้ตัวเองและคนที่เรารัก มีคุณค่าและเชิดชู ความมีค่าของกันและกันไว้ให้ได้มากที่สุด แกปความต่างมันก็เป็นความต่างอยู่วันยังค่ำอะครับCelebrate Defense มันเป็นลักษณะของการที่บางที ตกลงกันให้ได้นะครับในเรื่องของความต่างทางครอบครัวหรืออะไรก็ตาม พอดูเห็นไพ่ขึ้นมาแล้วดูมีความรู้สึก ดูอยากอ่านเรื่องอื่นนะแต่ทำไมดูมีความรู้สึกดูเจอเรื่องประเด็นครอบครัวเยอะเหมือนกัน ดูมองอย่างอื่นไม่ได้เลย หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่บางทีอยู่แบบเพื่อน อยู่แบบเพื่อนไป ดูแลแบบเพื่อนไป มันก็ไม่ได้เสียหายแบบไม่ได้เสียหายอะไร การคบกันและอยู่แบบเพื่อน แต่ถ้าคุณยังทู่ซีไปอยู่ไพ่ก็บอกอีกครับว่าหยุดเถอะ ถ้ารู้ว่าไปต่อแล้วเราก็เจอทางตันอ่ะก็หยุดเถอะ ถ้ามันเหนื่อยมันหนักแล้วเขาก็ต้องมานั่งเหนื่อยก็ต้องมานั่งเครียดจนพานทะเลาะกันเอง อันนี้ก็ไม่ไหวไหมอ่ะ ในบางคู่มันเป็นในเรื่องของการเงิน คนรักที่ดีไม่จำเป็นต้องพานในเรื่องของการเงินเราไหมอ่ะ การรักแล้วก็ต้องมานั่งทุ่มเทในเรื่องของการเงินด้วย จริงอยู่ว่ามันต้องนี่ แต่มันต้องช่วยเหลือกันหรือเปล่า ไม่ใช่หนักที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะถ้าหนักที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอันนั้นเริ่มไม่ใช่ความรักแล้วครับ มันเหมือนการที่เป็นการที่แบบบีบให้เขาอยู่อะ แล้วใจเขาจะอยู่กับเราจริงเหรอ ถามใจตัวเองดีๆนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนก็ตามนะครับ ขอบคุณนะครับชาวเมถุนครับ อาจจะนานไปสักนิดนึงเนาะ เพราะด้วยความที่เห็นหน้าไพ่ขึ้นมาปั๊บโดก็มีความรู้สึกเฮ้ย ต้องขยายจริงๆนะครับ เพราะอยากให้ทุกคนเจอในเรื่องราวในเรื่องของความรักที่ดีนะครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง เจอเรื่องราวในเรื่องของความรักที่ดี โชคดี ร่ำรวยทุกคนครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ